คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดใจเรื่องคดีเด็กชายอายุ 13 ปีที่เสียชีวิตบริเวณบันไดหนีไฟที่อพาร์ตเมนต์ย่านพระโขนง เรื่องนี้ผู้ต้องสงสัยอาจจะเป็นยายของเด็กนะคะ ซึ่งตำรวจกำลังสอบปากคำอย่างละเอียดค่ะ ตำรวจเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้ว่าผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนซึ่งอยู่ระหว่างการสอบปากคำคือนางสมจิตจำปาดีอายุ 55 ปียายแท้ๆของเด็กชายอรรถสิทธิ์ลีเลิศยุทธที่เสียชีวิตบริเวณบันไดหนีไฟออกจากสถานที่เกิดเหตุภายในอพาร์ตเมนต์ย่านพระโขนง ตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนางสมจิตเป็นผู้ให้การว่าหลานชายได้ออกจากบ้านเวลา 3 ทุ่มในวันที่ 12 กรกฎาคมและได้ออกตามหาตลอดทั้งคืนในวันนั้นแต่ก็ไม่พบตัวจนกระทั่งเจอหลานเสียชีวิตที่บันไดหนีไฟในวันรุ่งขึ้น คำให้การของนางสมจิตในประเด็นเวลาที่เด็กชายอรรถสิทธิ์ออกจากบ้านทำให้ตำรวจตั้งข้อสงสัยและพบพิรุธเนื่องจากว่านางสมจิตให้การสับสนและทำให้ตำรวจต้องสอบปากคำอย่างละเอียดขณะเดียวกันก็ตามหาเบาะแสผู้เกิดเหตุ จนกระทั่งล่าสุดตำรวจตั้งข้อสงสัยว่านางสมจิตอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยไม่มีเจตนาเนื่องจากใช้ไม้ตีศีรษะเพราะไม่พอใจที่หลานชายไปทะเลาะวิวาทกับเพื่อนที่โรงเรียนจนกระทั่งถูกเชิญผู้ปกครองไปพบเพื่อรายงานความประพฤติจากนั้นจึงนำศพไปไว้ที่ทางหนีไฟของอพาร์ตเมนต์ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าขณะนี้ตำรวจรอผลตรวจพิสูจน์ DNA เพื่อยืนยันว่านางสมจิตทำความผิดจริงหรือไม่และจะชี้แจงรายละเอียดในวันพรุ่งนี้